สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีนะคะ วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นพี่น้อง เจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะ แต่ว่า เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องบางมือกับเข้าบางมือกับหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันแค่นั้นเองเนาะค่ะ ทุกคนเจจะพาทุกคนไปดูวันที่สิบเอ็ดนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง หลังจากที่เข้าติดต่อกันมา สามวันสองวันนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เข้าแต่ตัวเด่นนะคะจะจับคู่หลุดพี่น้องจะให้เด่นสองและหกนะคะ มาสาม สอง ห้า หนึ่ง สาม สองมาพี่น้องคู่สองห้าใจไม่ได้จับให้เนาะค่ะเนาะ เลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าหลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนสำหรับลาวสามัคคีเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เอา เอาไปลุ้นต่อพี่น้องวันที่สิบสองนะคะ ทุกคนช่วงไหนที่หลุดพี่น้องพักผ่อนก่อนเศร้าเหมยก่อนนะคะพี่น้องค่ะค่อยมาตามใหม่นะคะ เบิ่งหุ้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าหนึ่งวันเจ๊ก็ทำเยอะอยู่แปดหุ้นเก้าหุ้น ถ้าไม่มีเราพัฒนาก็แปดนะคะ ถ้ามีเราพัฒนาก็เก้าต่อวัน เนาะค่ะทุกคนมาดูกันค่ะสำหรับการคำนวณแนวทางวันนี้นะคะ ใจคำนวณได้อยู่ที่เลขสองและเลขหกใจคำนวณได้ตัวเก้าที่พี่น้องเมื่อวันนี้นะคะ ผลลัพธ์ออกมาได้ตัวเดิมสองกับหกแต่ตัวเลขก็เปลี่ยนไปตามเวลานะคะทุกคนและสถิติเนาะค่ะ มาดูนะคะทุกคนสองนะคะ ความน่าจะเป็นคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกคนสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเขาไม่หลุดถูกมือนะคะมีสองห้านะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองศูนย์ค่ะ หกนะคะทุกท่านหกสอง หกห้า หกสาม หกหนึ่งค่ะทุกท่าน มาดูกันค่ะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะหกสองสองหก คู่ที่ชอบหนึ่งคู่นะคะ พี่น้องมือนี้ใจมักนะคะสองศูนย์ศูนย์สองพี่น้อง พี่น้องมักน้ำใจบอถ้าพี่น้องมักก็ตามได้เด้อค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบเลขศูนย์วันนี้สามารถใช้ได้ทั้งวันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง มีบางมือจะก็ได้ให้บางมือจะก็ลืมพี่น้อง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ อีกครั้งค่ะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเลขห้ากับเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า สำหรับห้ากับศูนย์นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะเผื่อท่านไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้เนาะค่ะพี่น้อง อ่าเลขเด่นแยกอยู่ที่สองและหกเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นสองห้าสองศูนย์นะคะติดทั้งสองห้าทั้งสองศูนย์จับให้อยู่นะคะทุกคนหกค่ะหกห้าหกศูนย์หกห้าใจจับให้อยู่หกศูนย์ก็แล้วแต่ความชอบนะพี่น้องเป็นคู่กันก็แล้วกันนะคะแล้วแต่มักพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามได้พี่น้องบ่มักผ่านได้นะคะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีนะคะวันที่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆกันสุขทุกคนนะพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ